วันนี้นะคะเราจะมาเปิดสีกวอชที่เราไม่ได้เปิดมาเป็นเวลาแบบร่วมปีนะคะ ซึ่งสีเนี่ยมันก็แห้งแล้วก็แข็งตัวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำการชุบชีวิตสีกวอชกันค่ะ สีของเราในตอนนี้นะคะ มันแห้งสนิทมากๆเลย เราก็จะเริ่มจากการเตรียมน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาหยดทิ้งไว้ในแบบสีแต่ละช่องนะคะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเรายังไม่สามารถแบบกะได้ว่าเติมน้ำแค่ไหนเหมาะสม และเราก็ไม่อยากเติมมากจนเกินไปนะคะ เราก็เหยาะไปประมาณครึ่งช้อนที่เห็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำการทิ้งเอาไว้นะคะ เป็นเวลา1คืนด้วยกันค่ะ พอข้ามมาอีกวันหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเริ่มกวนสีโดยการใช้เกรียงนะคะ แต่ตามที่เห็นเลยค่ะ เรารู้สึกว่าน้ำที่เราใส่มันน้อยเกินไป มันแห้งไปหมดแล้ว เวลากวนเนี่ยสีมันนิ่มลงใช่ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถกวนได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองกวนอีกสักสีหนึ่งค่ะ ก็เกิดเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะคะ ก็คือน้ำหายไป สีนุ่มลง แต่ว่าก็ยังไม่สามารถกวนได้นะคะ เราก็เลยจะทำการเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวจะมากวนใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเห็นว่าสีมันก็นิ่มขึ้นนะคะ แล้วมันก็เริ่มกวนได้แล้ว แต่เราว่ามันก็ยังไม่สามารถแบบทำละลายให้เนียนได้สักทีเดียวนะคะ และยิ่งสำหรับบางสีนะ ที่แบบมันแข็งมากๆค่ะ พอเราเอาน้ำแช่ทิ้งไว้อะมันไม่สามารถซึมเข้าไปแบบระหว่างไอ้สีก้อนๆเนี้ยได้ เหมือนมันต้องแบบทำการกวนประมาณนี้ก่อน แล้วก็ค่อยเติมน้ำแช่ทิ้งเอาไว้อะค่ะ มันถึงจะละลายได้ดีขึ้น เนี่ยอย่างบางสีอะค่ะ สีชมพูอย่างเนี้ย มันก็จะค่อนข้างนุ่มอยู่แล้ว แต่ชมพูบางตัวค่ะ อย่างอันเนี้ยมันจะแข็งมากเลย คือแช่น้ำทิ้งไว้ก็ยังเป็นแบบนี้ สรุปมันก็แล้วแต่แบบส่วนผสมของแบบแต่ละสีด้วยอะค่ะ ถ้าสีไหนที่เราเติมน้ำได้มีปริมาณที่มันเหมาะสมค่ะ มันก็จะกวนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เราแนะนำว่าให้เติมน้ำในรอบแรกนะคะ เจิงๆแบบนี้เลย มันจะทำให้เราสามารถทำละลายมันได้ดีกว่านะคะ ซึ่งเราเติมน้ำทีละนิดแล้วก็กวนมา 2-3 รอบแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะเลิกแล้วนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเรากวนสีด้วยเกรียงอะค่ะ แล้วเวลามันเปลี่ยนช่องอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเช็ดสีทิ้งทุกครั้ง เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตอนจะใช้งานจริงๆอะค่ะ ค่อยมาทำละลายมันใหม่อีกครั้งหนึ่งดีกว่า จริงๆเขามีเครื่องกวนสีด้วยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าสีของเรามันแข็งเกินไปกว่าที่จะแบบกวนแบบนั้นได้อะค่ะ ก็เลยเริ่มต้นทำให้สีมันนุ่มด้วยเกรียงก่อนแล้วกัน เราว่าเราก็จะกวนแค่นี้เราก็พอแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะเราก็จะใช้โซเวนนะคะ ของแบรนด์เขาเนี่ยแหละก็คือยี่ห้อมิยา มาพ่นเคลือบทับไว้อีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้มันมีคุณสมบัติทำให้สีแห้งตัวช้าลงนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้เพื่อสำหรับในการใช้ในครั้งต่อไปค่ะ